เฮ้ย
เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลพี่
เอาเดินเฉย
ใครอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะวันนี้ ผมก็จะพาอาจารย์นะครับมาพิสูจน์นะครับโลนี้นะครับนะที่ผมเจอ นะผู้หญิงครับอยู่ที่นี่นะ ก็อาจารย์เนี่ยยังไม่เคยมาใช่ไหมตรงนี้อาจารย์
ใช่ครับผมก็โลนี้เนี่ยตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมานะผมไม่เคยมาเลยนะครับก็เป็นศาลาที่หนึ่งที่น้องแจ็คเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟังแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะหลอนมากๆเลยแต่ผมก็
อ๋อ อืม ครับผม
อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวของผมเองว่ามันจริงอย่างที่น้องแจ็คเนี่ยพูดหรือเปล่านะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เรามาพิสูจน์กันเลยนะ
จ้ะ
มารับชมกันเลยดีกว่า
เฮียนครับทุกคนที่นี่เฮียนจริงครับนะ
อืม
โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันเลยครับ
ไป
ไป ไป ทุกคนบรรยากาศณตอนนี้ก็
ใช่เดี๋ยวแจ็คนำไปเลยนะ
ครับผม
โอเคแจ็คนำหน้านะครับผม ผมเนี่ยจะเป็นคนตามหลังแจ็คเองนะครับเป็นเบื้องหลังให้กับน้องแจ็คนะฮะ
เงียบเหงา
โอเคครับผมก็ณขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับผม ก็สภาพนี่ก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะฮะมองไปไกลๆก็เจอนะครับผมนะแจ็ค แจ็คว่า
มันเหมือนคนนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ตามมา
อ๋อแจ็คบอกว่าเหมือนคนนั่งนะฮะใจเย็นนะครับผม นะ อ่า เหมือนที่เราเพิ่งมาถึงนะฮะจะเห็นคนนั่งนี่ใจเย็นนะครับผม น่าจะตาฝาดหรือเปล่านะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันเหมือนคนนั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์เนี่ย
แจ็คบอกเหมือนคนนั่ง
เนี่ยเนี่ย บนที่นั่งเนี่ยครับทุกคนครับ
ในระหว่างนี้นะครับก็น้องแจ็คจะเข้าไปในศาลานะฮะก่อนหน้านี้
ผมไม่เห็นนะเหมือน
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาดูตรงนี้ฮะก็ อ่างเก็บน้ำนะฮะ รัฐบาลเนี่ยสร้างมอบให้กับราษฎรนะครับเป็น โดยใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลย เก่าแก่มากๆเลยนะใช่ใช่ไหมแจ็ค
ครับผม
โอ้เมื่อประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี
ห้ายี่สิบหกปีที่แล้วนะครับผมก็ผมเนี่ยก็
โอ้ยโอ้ยไอ้อาจารย์
แจ็ค ขนลุกเลยทุกคน
กิ่งไม้หักเปล่า
แจ็คไม่มีกิ่งไม้นะ เสียงด้านนี้นะครับผม ก็ขนาดนี้นะเราเพิ่งมาถึงนะฮะ ก็ดูเหมือนว่า จะต้อนรับเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม อ๋อผมคิดบวกไว้ก่อนนะแจ็ค ที่คิดบวกไว้ก็คือ
เฮียนเฮียนจริงอาจารย์เฮียนจริงครับ
น่าจะน่าจะเป็นเพราะกิ่งไม้ตกลงมานะ เออเออ
ก็เป็นไปได้ครับอาจารย์
เพราะว่ามีต้นไม้อยู่รอบๆเนี่ยสองต้นเป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะใช่ไหมแจ็ค
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น มันน่าจะ เอ่อมีโอกาสเป็นไปได้ที่กิ่งไม้จะตกนะแต่ผมไม่เห็นกิ่งไม้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูรอบๆแล้วก็ข้างในนะครับ
หืม
โอ้
หืมอะไรอาจารย์
ก็ นะครับ สภาพข้างในเนี่ยก็จะเป็นไม้นะครับเราเป็นสังกะสีที่ อ่า เหมือนว่าจะนานมาแล้วนะครับผม แล้วก็มี แจ็คอันนี้อะไรอ่ะแจ็ค
ผ้าอะไรไม่รู้ผ้าผ้าของใครไม่รู้ครับทุกคน
อันนี้จะเป็น เหมือนว่าจะเป็นผ้าห่มหรือสบงไม่แน่ใจนะครับ นี่นะขออนุญาตเตะหน่อยนะครับผมนิดนึง นะแล้วก็มีรอยที่เขามาจุดไฟนะครับผม เป็นเถ้าถ่านนะ อ่าข้างๆนี้ก็ โอ้โหแบตผมจะหมดแล้วนะครับ นี่ ก็ อ่า
อุ้ยอาจารย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลมพัดลมพัด
อะไรวะ เอาลมพัดใช่ไหม
ลมพัด แต่มันเย็นหลังไงไม่รู้โอ้โหขนลุกเลยทุกคน
โอ้ลมพัดจริง คุณแจ็คบอกไม่ใช่หนาวนะครับแต่ขนลุกเฉยๆนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์
เฮ้ย แจ็ค อะไรวะ
ลมพัดเฉยๆมั้งอาจารย์
ทุกคนเรามาถึงปุ๊บเนี่ย ลมก็พัดแรงกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ดูสังกะสีอ๋อสังกะสีนี่มันไม่แน่นนะ โหชวนขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ย
เออ
หืม
แจ็คครั้งครั้งครั้งที่เราเป็นนี่เป็นแบบนี้ไหม
หืม เกิด ไม่เป็นครับไม่เป็น ไม่มีเกิดลมพายุแบบนี้จ้ะ
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับ
โอ้แจ็คบอกไม่มีนะครับผม
เหมือนเฮ้ยเหมือนเขาจะรับรู้อาจารย์
เฮ้ย เฮ้ยแจ็ค อะไรวะ
เหมือนเขาจะรับรู้ครับทุกคนครับ
รับรู้อะไรไม่รู้อะแต่ตอนนี้เหมือน เหมือนมีมีคนมาเรียกอยู่ข้างหลังนะครับ เออขณะนี้ ไฟฉายผมเนี่ยมีปัญหานะครับ ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยแจ็คพี่ได้ชาร์จแบตเนี่ยเต็มแล้วนะครับ นี่จู่ๆมันก็กลายเป็นกระพริบแบบนี้นะ
ครับ
เฮ้ย โอเคสักครู่นะทุกคน
ไม่มีอะไรอาจารย์ไม่มีอะไร
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เป็น อ่าสิ่งแวดล้อมนะครับทุกคนที่เกิดจากธรรมชาติเองนะ
โอเคน่าจะเป็นธรรมชาติอย่างที่แจ็คบอก
เราตอนนี้เรายังไม่ได้เจอเป็นเป็นตัวเป็นตนนะครับยังไม่เจอนะทุกคนนะ
โอ้โห กลายเป็นว่าทีนี้เนี่ยผมส่องอะไรแล้วมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเพราะว่าแบตผมเนี่ยใกล้ที่จะหมดนะครับ ผมชาร์จเนี่ยเต็มที่นะพอมาถึงนี่ก็มีปัญหาเลย นะแจ็คนะ
อาจารย์มีจุดหนึ่งอาจารย์
เฮ้ย อะไร
อาจารย์มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเจอนะครับนะ
ไหน
ข้างล่างครับข้างล่าง
ไหนตรงไหน
ข้างล่างนู้นเดี๋ยวเราจะเดินลงไป
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
ก็น้องแจ็คเนี่ยบอกว่า
มีจุดหนึ่งอาจารย์
ยังมีอีกสถานที่ที่หนึ่งนะ
อยู่ใกล้ๆกัน
เอ่ออยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสำรวจดูนะครับว่า ตรงนั้นเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่านะ
ครับผม
ก็วันนี้เนี่ยผมติดตามน้องแจ็คมาเนี่ยเพื่อที่จะมาพิสูจน์ความจริงนะ แต่ทีนี้เนี่ยที่เท่าที่ผมมาเนี่ยก็มีอะไรเสียงดังบนหลังคาเนี่ยก็พี่คิดว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้ตกลงมา แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ลมพัดมาก็เหมือน
อาจจะเป็นอ่า
เอ่อตรงนี้เนี่ยครับทุกคนนะก็เอ่อสะบัดไปสะบัดมาเนื่องด้วยความที่ว่ามีตะปูเนี่ยหลุดนะครับน้องแจ็คบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมมานี่มีเฉยเลยนะครับ
มันก็อาจจะเกิดจากอ่าลมพัดนะครับ
ใช่เมื่อกี้ลมพัดแรงมากๆเลย
ตามธรรมชาติเองนะ
นะโอเคต่อไปเนี่ยน้องแจ็คบอกว่าเดี๋ยวจะพาผมไป อีกสถานที่ที่หนึ่งนะครับผมนะ
อยู่ใกล้ๆกันจ้ะ
อยู่ใกล้ๆกันนะ
ครับ
นะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรเนี่ยมาเรียกที่ทางด้านนี้ใช่ไหมแจ็ค ด้านนี้นะ อ่ากล้องผมเนี่ยกลางคืนเนี่ยมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ โอเคก็ดีเถอะต่อไปเราจะไปสถานที่หนึ่งเดี๋ยวน้องแจ็คนำไปเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาอาจารย์นะครับนะ ลงไปข้างล่างอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยเคยมาแล้วเจอนะครับ มันก็คิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้นะครับทุกคนนะ ว่า เป็นลมพัดนะครับกิ่งไม้แห้งร่วงลงมานะครับนะ แต่ถ้าคิดตาม ถ้าโดนผีหลอกนะทุกคนพูดตามตรงนะครับนะก็เกิดขึ้นได้
อยู่ที่ทัศนคติของแต่ละคนว่าจะคิดบวกหรือคิดลบนะครับเฮ้ยระวังด้วยแจ็ค
ค่อยเดินนะอาจารย์
เดี๋ยวขณะนี้เราก็จะเดินลง
ตรงนี้มันลื่นครับ
เนินเขาเออเนินเป็นเนินนะ อ่ะโอเคแจ็คขอบใจมากที่ส่องเพราะว่าแบตที่เอ้ยเหมือนก็จะหมดนะ
ได้ไหมจ๊ะ โอเค
อย่าวิ่งนะแจ็คเพราะพี่ไล่ตามไม่ทันนะ
ไม่วิ่งครับ วิ่งไม่ได้ครับอาจารย์
เจออะไรอย่าวิ่งเชียว เดินตรงนี้เป็นเนินที่ต้องเดินลงมาจากศาลานะครับผม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมืดมากๆเลยและสถานที่ตรงนี้เนี่ยผมเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับผม นะ ก็น่าจะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น มากๆสำหรับผมนะฮะ อ๋อตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ
สปริงเวย์ครับอาจารย์
ที่ ระบายน้ำเมื่อน้ำเต็มแล้วก็จะ
อืม ครับผมสปริงเวย์เนี่ยครับ
เออ เออก็ระบายน้ำจากตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์ใครวะเฮ้ยอาจารย์เดี๋ยว
ขนลุก
มันใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลพี่
เอาเดินเฉย
ใครวะอาจารย์
เดินเฉยแจ็ค
อาจารย์
เดินเฉยเลย
อาจารย์เฝ้าไว้ฝั่งนี้ผมมาดูฝั่งนี้
ไม่แบตพี่หมดตอนนี้ไฟฉายผมเนี่ยไม่มีไฟแล้วนะครับผม
อ๋อ อาจารย์มาทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้ว
เอ้า
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ เดินกลับไปแล้วอาจารย์เดินกลับเข้าไปแล้ว
เอ้า เดินกลับแล้ว แจ็ค เอ้ายังไงเนี่ย ไฟฉายพี่หมดแล้วอ่ะ
ผมบอกเลยเฮี้ยนอาจารย์ผมบอกแล้วครับนะ
เห็นเห็นจริงนะทุกคนนะ
ถ้าเป็นคนก็ไม่ใช่คนปกติ ถ้าเป็นคนนะทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับก็
ใช่แล้วใครจะมาทำอะไรตรงนี้ครับ
ไม่น่าจะ มีใครมานะ โอ้ชวนขนลุกเลยถ้าผมมาคนเดียวนี่ ตกใจมากๆเลยนะทุกคนนะ
เอาอย่างนี้ครับอาจารย์
อ่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปข้างล่างให้ดูให้มันชัดๆไปเลยครับว่า
โอเค
คืออะไรกันแน่
ก็พิสูจน์กันนะ
อ่าพิสูจน์ให้มันรู้ไปเลยครับอ่า
โอเค
โอเค
พิสูจน์ให้มันรู้กันเลยลงไปทางไหนก่อน
ครับผมทางนี้อาจารย์มาตามมา
โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยแบตผมเนี่ยหมดแล้วนะครับผม ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็ชาร์จมาตลอดทั้งวันเนี่ยสึก มา เป็นตอนที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ แปลกประหลาดสำหรับผมมากๆเลยตั้งแต่ถ่ายคลิปมาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ก็เพิ่งมาเป็นตอนนี้แหละครับ แจ็คพี่ขอใช้
ตามมาอาจารย์อาจารย์
ไฟฉายหน่อยนะ
ครับผม
ไฟไปทางไหนพี่ก็จะจะส่องไปทางนั้นนะเพราะโทรศัพท์พี่เนี่ย
โอเคครับ โอเค งั้นอาจารย์ ตามมาอาจารย์ตามมา
ไฟฉายผมมีปัญหานะครับผมจะต้องตามน้องแจ็คอย่างเดียวเลยนะแล้วก็แจ็คแจ็คกับน้องนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ลองเดี๋ยวดูนะมันยังพอติดบ้างไหม
พอติดบ้างไหม
มันยังพอติดบ้าง
โอเคพอติดบ้างนะครับผม ติดบ้างนะ
อาจารย์ค่อยๆลงนะตรงนี้อันตรายมากๆอาจารย์ค่อยๆลงนะ ลงมาอาจารย์
อุ้ย โอ้โหเนื้อทะเลาะกันเลยทีเดียวนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแจ็คนำไปเลย
โอเคทุกคนนะตอนนี้นะครับผมกับอาจารย์เนี่ย ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับที่เจอ พี่ผู้หญิงนะครับเมื่อกี้นะ ลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับที่เจอเมื่อกี้ ลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาว อืมแล้วก็เหมือนใส่ผ้าถุงครับ ใช่ เดินอยู่ใต้สะพานนี้นะ ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะครับทุกคน
หมดหมดแล้ว ก็ดื้อกัน
ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ใต้สะพานแล้วนะครับนะ
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างอาจารย์รู้สึกอะไรไหม
ก็ตั้งแต่เดินลงมาถึงด้านล่างนะ รู้สึกว่ามัน เอ่อว้าเหวไป แล้วก็ ไฟฉายนี่ มีปัญหาเลย เดี๋ยวผมก็เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์มันใครวะเฮ้ย
อะไร
ฮัลโหล
เฮ้ย หาย
กวักมือเรียกด้วยอาจารย์
ทุกคนครับ คือตัวอะไรไม่รู้นะครับผม ก็ในระหว่างที่เราเนี่ยเดินลงมาข้างล่างนะ
อาจารย์
มาค้นหาข้างล่างเนี่ยมันก็มาตรงนี้เลย
ชัดเลยครับทุกคนครับชัดเลยนะ ก็เหมือนไม่มีหัว ยังไงไม่รู้ เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่
แจ็คมันจะแปลกกันนะโอ้โห
ฮัลฮัลโหลครับ เขาโกรธนะนะอาจารย์ เขาโกรธเราแล้วนะ จ้องมองตาค้างเลยนะทุกคนครับ
แจ็คมันยังไงเนี่ย
มันไม่รู้ เอางี้อาจารย์เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปดูไปอาจารย์ไปเดินขึ้นไปดู
เอ้าแจ็คหายไปแล้วอะ
ฮะ หายไปไหน
หายไปแล้วอะ ทุกคนครับตอนนี้หายไปแล้วนะครับแจ็คบอกว่าจะขึ้นไปดูนะ
เฮี้ยนจริงอาจารย์ ผมบอกแล้วครับว่าที่นี่เฮี้ยนจริงนะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้นะอาจารย์
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาผมยังไม่เคยเจอเฮ้ยแจ็คแจ็ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วอาจารย์
เงา
เฮ้ย
เอ้า ตาฝาดหรือเปล่าไม่ใช่ตาฝาดดิ
ไม่ฟาดไม่ฟาดไม่ฟาดมันมาอีกแล้ว
เห็นเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ตามมา เจอครับ
ก็ตอนนี้นะครับแบตผมเนี่ยหมดแล้วนะทุกคน เนี่ยจำเป็นต้องตามหลังน้องแจ็คอย่างเดียวนะ แจ็คไปไหนแจ็ค
คน เดินสำรวจทางนี้อาจารย์
แจ็คบอกว่าเดินสำรวจนะ แต่ผมเนี่ย ไม่แนะนำให้เดินสำรวจนะ
ไม่มีอะไรอาจารย์ ไม่มีอะไรเลย ผมบอกแล้วครับที่นี่เฮี้ยน ว่าผมมันขาใครวะอาจารย์
เฮ้ย
มันเหมือนมีคนห้อยหาลงมาครับทุกคน เหมือนมีคนเคาะ
ขาไหนแจ็คพี่ไม่เห็นนะ
ตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ขาไหนแจ็คพี่ไม่เห็น
นี่เลย มันเหมือนนั่งนั่งคอยหาลงมาครับทุกคนนะ เนี่ยนั่งตรงนี้ครับ
ขณะนี้แจ็คบอกว่าเหมือนมีคนห้อยขาอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ยมันจะแปลกไปอย่างแล้วแจ็ค โอ้โหไฟก็ดับนะ คือตอนนี้ไฟฉายผมเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้เลยเป็นปัญหานะตอนนี้
อาจารย์ผมว่าเรากลับกันดีกว่า
เดี๋ยวเดินเดินเดินขึ้นไปดูข้างบนไหม
เพราะว่า ใช่เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบน
เดินเดิน
แล้วก็กลับแล้วนะครับทุกคนครับเพราะว่า ตอนนี้อ่า อุปกรณ์ของเราก็มีปัญหาด้วยนะ แล้วไฟของผมเนี่ยเหลือแค่ เนี่ยเหลือแค่ขีดสองขีดเนี่ยอาจารย์เนี่ย
คือ คือไฟฉายสองกระบอกเนี่ยนะ
เนี่ยเหลือแค่สองขีดเนี่ยมันจะหมดแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยเราเช็คดีๆนะครับผมมันมันสามารถใช้งานตามปกติได้นะพอมาถึงนี่ปุ๊บเนี่ยเสียหายกันเลยทีเดียวสองกระบอกเลยนะครับ โอเคแจ็คก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอ้เป็นแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผม นะ
อาจารย์ขึ้นทางไหนเมื่อกี้ลงทางสูงอะ
ขึ้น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 ตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องกระโดดระวังด้วยนะ
มองเห็นไหมเนี่ย
น่าจะเห็นอยู่
มองไฟไฟไอ้แฟลชเห็นไหม
อ่ะ น่าจะเห็นอยู่แจ็ค ระวังด้วย ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่า ทุกการ ทุกย่างก้าวของเราต้องใช้แสงนะครับ ตัวผมเองที่ไม่มีแสง ที่จะส่องนะครับเพราะว่าแบตนี่มีปัญหา ผมตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมาไม่เคยเห็นจะจับแบบนี้นะครับก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะถ้าผมมาคนเดียวเนี่ย คงจะสติแตกกันเลยทีเดียวนะ โอ เคเดี๋ยวให้น้องแจ็ค ขึ้นไป ดูข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับผม นะ ก็เมื่อตะกี้เนี่ยเราเจอตรงไหนนะแจ็ค
ตรงนี้เลยอาจารย์เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ชัดๆเลยครับ
เมื่อตะกี้เนี่ย
แล้ว ตอนที่เราเดินมาทีแรกเนี่ยเจอตรงนี้ครับทุกคนครับ
อือฮะ
เจอเดินตรงนี้ นี่เลยข้างล่างนี้เลยครับ แล้วพอเวลาที่ผมกับอาจารย์ลงไปข้างล่างครับ เรามาเจอข้างบนนี้ครับทุกคน ตอนนี้ไฟของผมเหลือ ประมาณสองขีดนะครับทุกคนนะ ไฟฉายแบบนี้เนี่ยอ๋อ
ตอนนี้
ใช้ได้ไม่นานนะทุกคน
น้องแจ็คบอกว่าเมื่อตะกี้เจอตรงนี้ แล้วก็เจออีกทีตรงไหนนะแจ็ค
ตรงนี้เลย ข้างล่างนี้เลย
เจอข้างล่างนี้นะ
ใช่แล้วก็ฝั่งนู้นอีกทีอีกอีกรอบหนึ่ง เจอทั้งหมดเนี่ยสามรอบครับทุกคน
ทุกคนครับตั้งแต่
ทุกคนคิดเหมือนผมไหม
ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมายังไม่เคยเจอจะจ่าแบบนี้ขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า น้องแจ็คนี่ ยังไม่สติแตกเท่าไหร่นะแต่ถ้าผมมาคนเดียวนี่คงจะแย่น่าดูเลยนะครับ นะ เฮ้ยแจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอาจารย์
เมื่อกี้ใครขี้อะ
ใครเคลียร์
ไม่รู้ทางนี้ทางนี้
อาจารย์โดนแล้วอาจารย์โดนเล่นงานแล้ว
ดูดู
อาจารย์โดนเล่นงานแล้วครับทุกคนครับ
เฮ้ยแจ็คแสงอะไรอะ
แสงอะไร
นู่นน่ะ
ฮะ
นู่นนู่น
ไฟฉายไม่ถึงอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ เจอแสงไหม
กล้องมันจับไม่ได้
ทุกคนทุกคนเจอแสงเหมือนผมไหมครับ หรือว่าผมเจอคนเดียว คือขนาดนี้ผมระแวงไปหมดเลยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมีคนมีมีคนสะกิดผมนะ
เหมือนมีคนสะกิด
ใช่ข้างหลังนี่ตกใจหมดเลย คือหมดแล้วนะครับกรรมจริงๆเลยนะ
อาจารย์ผมว่าเรากลับกันดีกว่า
สำหรับคลิปนี้เนี่ย อ๋อน้องแจ็คบอกว่าน้องแจ็ค ไม่น่าจะไหวแล้วใช่ไหมแจ็ค
ใช่ครับ
โอเคครับผมผมเองก็
เดี๋ยวเรากลับมาวันหลังดีกว่า
เฮ้ย แจ็คไม่คิดมีแสงอะไรอะ
แสงอะไร
แสงตรงนี้แจ็คมาดูดิ
แสงตรงไหน
ตรงนี้ แจ็คไม่เห็นหรอ
ไม่เจอเลยครับผมจังหวะที่หันไปทางนู้น
คือผมเจอแสงสองรอบนะรอบแรกคือด้านนู้นนะครับผม รอบที่สองนี่ใกล้ๆเลยนะครับผม โอ้โห ก็น้องแจ็คเนี่ยไม่ได้เจอแสงนะ ส่วนเจอตัวคนเป็นๆนี่ผมก็เจอพร้อมกับแจ็คนั่นแหละ โอ้โหขนลุกมากเลยทุกคน ลุกจริงๆนะ โอเค ก็คิดว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ย มัก เอ่อน่าจะมีปัญหาจริงๆนะเพราะว่าไฟฉายผมนี่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเฮี้ยนจริงๆ จริงๆแจ็ค โอเคเดี๋ยวเรา
เราถอยกันดีกว่า
ถอยถอยดีกว่า ไป
โอเค ถอยครับอาจารย์
ผมนำหน้าแจ็คไม่ได้นะเพราะว่าถ้านำหน้าเนี่ยผมจะมองทางไม่เห็นนะ ก็เลยต้องให้แจ็คเนี่ยนำหน้านะ
โอ โอเคนะครับทุกคนครับนะในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมกับอาจารย์ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอกันหน้านะครับ
เฮ้ยแจ็ค
เฮ้ยอะไร
แจ็คแสงอะไรวะ
แสงอะไร
ตรงนั้นอีกแล้วอ่ะแจ็ค
ไปอาจารย์ไปดีกว่าผมไปดีกว่าอาจารย์ไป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 
ขนลุก
ไปครับทุกคน
แจ็ครอพี่ด้วย